แค่แปะลงไป 30 วิก็รู้ผลทันทีเลยว่าตัวเองเป็นคนผิวแบบไหน แบบไม่ต้องยุ่งยากไปตรวจที่คลินิกเลยอะใครจะเชื่อว่าตอนนี้นวัตกรรมมันไปไกลขนาดว่าอยู่บ้านก็สามารถตรวจสภาพผิวเองได้ นี่คือชุดตรวจผิวของ AMT นะคะ คือเลิกเดาอีกต่อไปว่าตัวเองเป็นคนผิวแห้งผิวมันผิวผสม ไม่เคยตรวจเหมือนกันมาลองพร้อมกันครั้งแรกทำตามขั้นตอนได้เลยไม่ซับซ้อนเข้าใจง่ายล้างหน้าด้วยเจลล้างหน้าของเขาก่อนซับหน้าเบาๆแล้วจับเวลารอ 15 นาทีนั่งเฉยๆเลยนะ ห้ามเอามือไปโดนหน้า แล้วเอาเจ้าตัวสติกเกอร์มาแปะ test ตรงหน้าผากกับแก้มกดไว้ประมาณ 30 วิ เสร็จแล้วก็เอามาอ่านค่าได้เลย ซึ่งเขาจะมีแบบฟอร์มสำเร็จเราแค่กรอกผลจะแม่นยำแน่นอนแบบไม่ต้องคิดเอง
และผลที่ออกมาคือแหวนเป็นคนผิวผสมนะคะ อันนี้คือช็อกมากตลอดเกือบ 30 ปีที่ผ่านมา คิดว่าตัวเองเป็นคนผิวมันมาตลอด แต่วันนี้ได้เบิกเนตรแล้วว่าแบบเราเป็นคนผิวผสม คือถ้าไม่ test ก็เข้าใจผิดไปตลอดเลยอะอันเนี้ยคือเลิศมากกด save ไว้เลย ทุกคนควรทำนะ แล้วราคาน่ารักด้วยทำแค่ครั้งเดียวแต่ได้รู้จักผิวตัวเองมากขึ้น ทีนี้ก็ไปเลือกซื้อครีม เลือกสกินแคร์ เลือกเมคอัพให้เหมาะกับผิวตัวเองได้เลยแบบไม่ต้องนั่งเดาอีกแล้วอะ